ยจะเป็น
มาแล้ว
ไหว อ้าว
ห้าแล้วเด้อยู่หัน
ห้าแล้ววะ
อ่าจะน้อยมาฮอดก่อนหมู่ละ อ้าว
น้อย
ฮอดน้ำตกบ่
เด้อ
มัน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 คือมันคือสิเอียงไปทางนั้น
พวกนี้ไปฮอดน้ำตกบ่พวกนี้นะ
ทางนั้นมาฟ้ามาได้ทางนี้ไปก่อน
เจ้ามาแล้วเด้อ
ป่า
เออว่าไปอย่างเฮาสู้
ลงไปบอก
ๆเออพวกเจ้าไปลงไปสวนน้ำเด้อ
เพราะว่าพวกค่อยมา เออพวกค่อยลงไปลง
แคป capture ให้ยังดี
ลงไปสวนน้ำเด้อมันงามตัวนั้นก็ได้
ลงไปสวนน้ำเด้อ
ไอ้ทุกคน
สวนน้ำเด้อ
อ้าวพวกข่อยลงสวนน้ำพวกเจ้าบ่ลงว่ะ
ตา ลงไปสวนน้ำท่าเด้อ
นี่
ไปสวนน้ำบักคักๆมันบ่ได้เป็นตะย่านคืออันนี้
สวนน้ำมีวิวบักอะไรพวกเจ้าบ่เห็น
แม่ไปเหรอ
ไปตัวลงไปสวนน้ำมันมีบ่อนยัง
บนนั่งจะบริ
นี่ มาอาจารย์มา
นั่งจานอันขาสั่นอยู่
จุจุเจ้าก็เห็นวะ
เห็น
เห็นน้ำตก
คนที่สิ
อ้าวขึ้นมา
ไม่อย่างขึ้นมาไม่อย่างบ่เว
เขาว่าแว่ส่งคนอยู่หันเนาะก่อน
พวกค่อย
พวกอันอยู่หัน
ไป
เครื่อง ไปบายบาย
ไปแล้วบ๊ายบาย
พวกเจ้าไปแล้วบอกว่า
พี่เฮาบัดนี้นะ วู้ขวดตัวนี้บักยาวๆเลยขวดตัวนี้ยาวกว่าตัวตัวเมื่อกี้อีก นี่ โอ้โห บางอย่างเซลซ้ายเซลขวาอยู่ดิ นี่เขามุ่งหน้าไปหาน้ำตกเนาะตัวนี้เนาะเฮานะ นี่พวกนั้นขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราต้องไปต่อเฮาต้องมุ่งหน้าไปหาน้ำตก <laughs> เซเซ มันยาวโหจะเซขวดนี้นะ นี่ เขาก็ไปต่อเรื่อยๆนะตอนนี้เขาย่างไว้กูมูเขาเป็นสั่งเขาเป็นคนนำหน้า เขาย่างไว้กูมูเพราะเขาเป็นเป็นคนนำหน้ามูเนาะ งามงามอู้ บ่เสียแหงมาเลยนี่เขาบอกเลยว่างามหลาย คันพวกไหนบ่มักยางจะสุมาเด้อขอบอกมันได้ยางอย่างเดียวเลยคือเบิ่งแล้วบอกก็จะบอกพันเมตรนะ นี่สุดยอด ใกล้เจียวน้ำตกได้ยินเสียงน้ำตกบ่ นี่ เขาจะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วเนาะตอนนี้เนาะจีฮอน้ำตกแล้ว แต่ค่อยพักก่อนเพราะว่ากระเจ้ายังมาบ่ฮอดค่อยพยางเสนอหน้ามาก่อนหมู่ ถอยหลังย่างถอยหลัง ถอยหลังย่าง ถอยหลังย่าง ฮ้อนสุดยอด